สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันทุกวันด้วยถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง mindset ความคิดที่ดีทำให้มั่งมีเสมอ ผู้ฟังทุกท่านครับ มีผู้กล่าวไว้ว่า อย่าคิดทำการใดถ้า mindset ไม่แข็งแกร่งพอ คำคำนี้ถือว่าเฉียบคมมากๆนะครับ มีผู้คนมากมาย คิดอยากจะทำอะไรต่างๆ แต่แนวความคิดหรือทัศนคตินั้นไม่ดี มี mindset ที่เป็นลักษณะของ fixed mindset คือไม่พร้อมเปลี่ยนแปลง พัฒนายากนะครับ ต่อต้านทุกเรื่อง แต่คิดจะทำการใหญ่นะครับ อันนี้อันตรายมากๆ การที่เราทราบถึงการควบคุมนะครับ การบริหาร การดูแลความคิด อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นที่ควรจะต้องมี ดำเนินชีวิตทั้งทีเลือกคิดบวกกับทุกๆเรื่องราวนะครับ โดยรู้เท่าทัน อันนี้ได้ประโยชน์มาก เราควรสามารถปรับตัว ปรับใจ เปลี่ยนแปลงได้ ไม่คิดว่ารู้แล้ว ทราบแล้ว ใจแล้วนะครับ เพราะจะทำให้เรานั้นพลาดสิ่งที่ดีและก็สำคัญ ควรพร้อมในการพิจารณาในทุกเรื่องราวด้วยสติและก็สมาธิอยู่เสมอครับ ไม่ควรปิดกั้นตัวเองกับเรื่องราวใหม่ๆ ควรมองเห็นโอกาสตลอดเวลา ไม่มองอะไรก็เป็นปัญหาไปในทุกเรื่องนะครับ เพียงเท่านี้ชีวิตก็จะมีแต่ความสุข ดังนั้น mindset จึงเป็นสิ่งที่รับความนิยมนะครับ มีการศึกษาถ่ายทอดอบรมฝึกฝนพัฒนากันตลอดในทุกองค์กรในทุกประเทศทั่วโลกใบนี้นะครับ ดังนั้นทุกๆท่านครับ ความคิดที่ดีทำให้มั่งมีอยู่เสมอนั้น อันนี้เป็นเรื่องจริง เพราะว่า mindset จะทำงานควบคู่ไปพร้อมกับเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดนะครับ เรื่องของจิตใต้สำนึก สิ่งต่างๆเหล่านี้ผูกพันกันอย่างแยกไม่ออกครับ ดังนั้นเราเป็นคนคุณภาพของสังคมไทย การใส่ใจดูแลเรื่องของ mindset จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพียงมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะพัฒนาไขว่คว้าสร้างโอกาสมองทุกสรรพสิ่งนั้นเป็นเรื่องราวที่ดี ถ้าจะจับประเด็นต้องเป็นประเด็นที่สร้างสรรค์ ถ้าจะสื่อสารต่อขอให้สามารถสร้างและก็สานสายสัมพันธ์ได้ เพียงเท่านี้เราก็จะมีช่องทาง มีโอกาส มีสิ่งต่างๆเนี่ยเข้ามาหารวมถึงเกิดกฎแห่งแรงดึงดูดอยู่ตลอดเวลา ทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็น Focus Target Vision Mission จนมาถึงวันนี้ Mindset ล้วนมีความผูกพันกันอย่างแยกไม่ออกครับ นี่คือแนวทางดีๆที่ WLDC สร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคม เราคือสถาบันผลิตความรู้สู่ปวงชน วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ